วันนี้ไปดูใน กลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มหนึ่งกลุ่ม สำหรับหาคู่ฝรั่งนะคะ ฝรั่งเขาก็จะมาแชทกันมีหลากหลายประเทศนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นคนไทยเข้าไปสักเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ตัวเองถูกเชิญเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แล้วทีนี้ส่วนใหญ่ในนั้นก็จะมีแต่สแกมเมอร์นะคะ สแกมเมอร์ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็มีเคสหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นฝรั่งจริงๆนะคะ เขาบอกว่าเขาอายุเท่าไหร่ 65 หรือ 68 นี่แหละนะป้าแก้วจำไม่ได้ แล้ว เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เขาต้องการที่จะหาแฟน หาคู่ชีวิต เพื่อที่จะไปอยู่กับเขานะคะ ก็จะมีสาวหลากหลายประเทศนะคะ เข้าไปเสนอตัว เฮ้ย เราก็มาคิดนะ คนเราต้องการฝรั่งขนาดนั้นเชียวเหรอ ต้องการไปประเทศ โซนยุโรปอเมริกาขนาดนั้นเชียวเหรอ ถึงกับที่แบบเฮ้ย มึงจะพิการ มึงจะนอนติดเตียง มึงจะแก่ มึงจะป่วย มึงจะอะไรก็ตามแต่ แต่กูก็จะเอาอะเฮ้ย ก็มานั่งคิด เดี๋ยวนี้โลกมันไปไกลขนาดนั้นแล้วเหรอ เอาอย่างถ้าเป็นเรานะ เราจะเอาไหม นะ คือ ไปเป็นภาระ เอาผัว เราไม่ต้องการ ที่จะเอาผัวมาเป็นภาระเราใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ต้องการที่จะไปเป็นภาระผัว ต่างคนต่างช่วยเหลือกันใช่ไหมคะ แต่อันนี้เฮ้ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง อายุก็เยอะแล้ว คือเขาแค่ต้องการคนรับใช้แค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าการที่ไปอยู่บ้านพักคนชรา ไม่ใช่ว่าอยู่ฟรีนะคะ คือถ้าคุณอย่างประเทศอังกฤษเนี่ย ถ้าคุณมีเงินบำนาญเขาก็จะหักจากเงินบำนาญในส่วนนั้นของคุณนะคะ เป็นค่าใช้จ่าย ในการที่จะอยู่บ้านพักคนชรานะคะ อันนี้ก็ฝากเตือนสติสาวไทยให้ได้คิดบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าสักแต่เป็นฝรั่งจะพี่แก่จะแก่จะพิการจะขาเป๋จะอะไรก็ช่างป้าแก้วไม่ได้มาบูลลี่ คนพิการนะคะ แต่คุณต้องคิดดีๆนะคะ คิดดีๆ ว่าการที่คุณจะไปอยู่ต่างประเทศเอาผัวฝรั่งยังไงก็ได้นะ เฮ้ย ถ้าสมมติอยู่ด้วยกันไปแล้วผัวพิการอันนั้นก็เข้าใจได้ แต่อันนี้เริ่มจากเป็นผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่เริ่มต้นเป็นคุณคุณจะเอาไหม แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขามีตังค์หรือไม่มีตังค์ถึงมีตังค์กูก็ไม่เอาอะ